แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
กินต้มมาม่าพี่น้องเอ้ย
มาม่า
สาวๆกินต้มมาม่ากัน
ข้าวแลง
มาเด้อจ้ามาเด้อ พี่ๆน้องๆ
บ่เผ็ดปะ
พริกป่นนั่นเด้ สวัสดีค่ะพี่น้อง ผู้สุคนจ้ามากินต้มมาม่านำหลาน ข้าวแลงข้าวแลงจ้ะพี่น้อง อาหารง่ายๆอาหารญี่ปุ่นติ อาหารญี่ปุ่นนำสาวๆพี่น้องเอ้ย
อยู่ง่ายๆกินง่ายๆ ตำส้มแล้วก็มาม่าไม่ซ้ำนี่
ของแซ่บของนัวก็อันนี้ล่ะ กินง่ายอยู่ง่ายอยู่ที่ไหนก็อยู่ได้ เนาะพี่น้องเฮาอย่าเลือกกิน มีหยังก็กินไปล่ะพี่น้องเอ้ยบ่รู้ว่าจะกินหยังเนาะข้าวแลงก็ได้ หลานกินมาม่า วางกล้องแล้วเขาสิกินนำลูกนำหลานนะพี่น้องยายต่อมก็ได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆนี่เด้อจ้า พี่น้อง
ยั่ว
จั่วๆจั่วๆอาหารญี่ปุ่น สองคนหนึ่งกำลังไปเฮ็ดกำลังมาจากเฮ็ดงาน
หอมแท้
หอมแท้ซั่น <laughs> มามา
ดาวบ่กินมาม่าหรือดาว
อาหารญี่ปุ่นมาแม่ก้อยฝน มากินนำกันลูก
แซ่บ
ได้หยังมากินแลงเฮาอ่ะ ให้เด็กน้อยอะอีหยังเนาะ คลิปนี้ยายต่อมก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้าเด้อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า หลานๆ มีแนวกินแลงกันกินมาม่านี่แหละ
ผักกาดจอง บ่ขม